สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้ลงไปหา ใส่เบ็ดนะครับ เพราะว่า ตาไฟห่าง ตาไฟมันขาดครับ บัดนี้ แม่ว่าเห็นตาไฟห่าง เราเลยซื้อ ให้ใหม่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทางในกันว่าสิเป็นจั่งใด ครับผม นี่ครับเป็น ตาไฟ ส่องอิหยังนี่ หัวไฟส่องดิจิตอล รุ่นอิหยังของเขาบุ เป็นแสงไฟสีเหลืองครับ ตัวเก่านี่ มันสิลุยฝนบ่ได้ ตัวนี้มันสิเขียนบอกว่า ใช้งานลุยฝนได้ ว่าซั่นตัวนี้ 99 ชั่วโมงจักสิฮอดอีหลีบ่บุ นะครับ ราคา350 บาท แม่เลาดาวให้ใหม่เลย ตัวเก่าห่าง เบิ่งข้างในครับ มันสิมีอิหยังบ่ ตอนนี้ก็กำลัง ตอบ คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ YouTube กับ กำลังสิหาเพลง ดีด ใส่พิณนี่นะครับ พิณ โน้ตบุ๊กก็เริ่มนั่นแล้วครับ เมื่อคืน ถูก นอนดิ้นหลายเตะปลั๊กเจ้าของ ดับเลย ครับลองเบิ่งข้างใน <coughs> โอ้ สีเขียว <laughs> เลาคือซื้อสีจี๊ดจ๊าดแท้วะ นี่ครับ โอ้ ในกล่องก็สิมีตาไฟ โอ้ แสงโทรศัพท์บ่พอ นี่ครับ ตัวนี้ มันแถมหยังมาเดี๋ยวนี้ อ๋อ มีเครื่องชาร์จครับ เครื่องชาร์จแล้วก็ สายที่รัดหัว ตัวนี้ เขาว่ามันกัน น้ำได้ครับ ลอง ทดสอบ โอ้ โอ้ แสงได้การเลยครับ โอ้ยแจ่มครับ นี่ อันนี้บ่ได้เปิด อันนี้เปิดเป็นแสงสีเหลือง อ๋อ ได้การ ได้การ โอ้ นี่เด้ มันจะโชว์ อันนี้ได้ 90 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเปิดไฟเต็มๆ มันหรี่ได้ ป๊าบ ลองหรี่ลงเบิ่งครับ หรี่ลงเบิ่ง 99 ชั่วโมง ป๊าดโธ่ แน่นอนครับ เต็มสูบเลย เอ้า ยามหรี่ อ๋อ มันสิเป็นตามแสงมัน นี่ครับ ตึ๊บ เหลือ 90 12 อ๋อ มันขึ้นอยู่กับเฮาหรี่ โอ้ ขอบคุณท่านแม่ ลาวซื้อให้ครับ ราคา 350 บาท รุ่นลุยฝนได้พะนะ เดี๋ยวมันต้องเอาไปลอง มันต้องเอาไปลอง ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้ลงหาใส่หยัง ได้มาแต่รีวิวตาไฟเบิ่งครับ อันเก่ามันขาด สงสัยลุยฝนคักครับ แต่ว่าสีนี่ โอ้ สีจี๊ดจ๊าดอีหลี สีเขียว ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ มารีวิวตาไฟ โคมไฟ สวัสดีครับ